สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะกลับมาเล่าเรื่องกันค่ะ ถามว่าวันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่า ทำไปเล่าไปอีกเช่นเคย หลายคนก็จะว่าทำคลิปนะคะ มานานแล้ว ไม่ดังสักที ถ้าติดตามกันจริงๆ ก็น่าจะรู้นะว่าปุ้ยไม่ได้ค่อยลงคลิป และที่สำคัญ เรารู้อยู่นะคะว่าคนที่เขาดูคลิปอะเขาชอบดูแนวไหน อย่างการใช้ชีวิตในต่างประเทศ และส่วนตัวคือแบบ เราไม่สามารถถ่ายคลิปกับใครได้อะ เข้าใจมุมนั้นไหม แล้วเราก็คือแบบสะดวกถ่ายคลิปคนเดียว เล่านู่นนี่นั่นตามภาษาเรานี่แหละค่ะ ยอดวิวจะขึ้นก็ขึ้นนะคะ บ่ปังก็บ่เป็นหยังค่ะ เอาแค่ว่าทำแล้ว มี FC ที่ชื่นชอบเราจริงๆ นะคะ ก็มาคอมเมนต์มาดูเราให้กำลังใจเราแค่นั้นก็พอแล้ว เพราะโดยส่วนตัวแล้วก็คือแบบว่าทำคลิปยามว่าง เข้าใจไหม เหมือนกับว่าเราอยู่คนเดียวไม่รู้จะคุยกับใครอะ <laughs> แต่นานมากแล้วที่ปุ้ยไม่ได้คุยนะคะ <laughs> เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วปุ้ยคุยโทรศัพท์ <laughs> ก็เลยแบบไม่ได้มาอัดคลิป แล้วช่วงที่หายหายไปมันก็ติดแบบว่าทำงานด้วยนะคะ ทำงานนี่ก็โอ้โหมันก็เหนื่อยพอแฮงแล้วค่ะพี่น้อง ไหนจะงานนอกบ้านงานในบ้าน บวกกับปัญหาชีวิต มันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าไม่อยากคุยกับใคร จะเป็นประมาณนั้นแหละ อุ้ย ถ้าเฮาอยู่บ้าน เฮาอยู่กับครอบครัวเฮานี่ อุ้ย คอนเทนต์มันบ่อึดบ่อยากนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยัง แต่ว่าอยู่นี่นี่ โอ้ย สิถ่ายอิหยังแต่ละอย่างเลยค่ะพี่น้อง มันยาก บ่อยากถ่ายติดคน ขนาดจะถ่ายตามทางน่ะ เห็นบ่ ปุ้ยยังเลือกถ่ายแบบตอนบ่มีคนเลย <laughs> จริงๆ แล้วหมู่บ้านปุ้ยน่ะนะคะ คนหลายอยู่ คนอยู่นี่ยามเขาออก เขาออกเป็นเวลาค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาซอยกันเด็ดผักบุ้ง สรุปแล้วนะคะ ดังบ่ดังบ่เป็นหยัง คนติดตามบ่หลายก็บ่เป็นหยังนะคะ แค่มีคนที่ชื่นชอบเฮาอะ ให้กำลังใจเฮา บ่จักคนเฮาก็พึงพอใจแล้วค่ะ ปุ้ยก็บ่สามารถเฮ็ดนะคะ ตามท่านผู้ชมได้บอกทุกอย่างนะคะ มันคือตามความสะดวกของเรา หลายๆ อย่างที่แนะนำมาบางทีมันก็ไม่สะดวกอะเนาะ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำให้ แล้วก็บางทีก็มีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบ บางคนก็มักเฮาเบิ่งเฮาเฮ็ดสวน ปลูกผักเก็บผัก บางคนก็บ่มักเฮาเฮ็ดแนวกิน กินโชว์ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็มักนะคะ บางคนก็มักเฮาเว้านั่นเว้านี่ <laughs> ถ้าคนเขาไม่ชื่นชอบเราจริงๆ เขาก็ไม่กดติดตามเรานี่แหละพี่น้อง นี่ขนาดในเพจนี่ กว่าสิหาคนติดตามได้แต่ละคนค่ะพี่น้อง มันยากนะคะ แล้วการทำคลิปแบบไม่ต่อเนื่องด้วยผุบๆ โผล่ๆ นี่ จบเห่เลย <laughs> อันนี้จะเด็ดแบบไม่ล้างน้ำนะ เพราะว่าถ้าเราล้างน้ำอะ มันจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ว่าวันนั้นล้างอะ ก็กินหมดแล้ว ไม่เหลือ มื้อนี้หลังจากไปเฮ็ดสวนก็นะคะ ก่อนเมือบ้าน ก็เลยได้ตัดมาหน่อยหนึ่งผักบุ้ง ยังตัดบ่หมดดอก น่าจะเหลืออีกรอบหนึ่ง ก็กะว่าจะไปตัดแล้วก็จะมาเด็ดใส่ถุงแบบนี้แหละ แช่ตู้เย็นไว้กิน เอาจริงๆ เวลาเราเก็บมาคือเหมือนมันเยอะนะ แต่ว่าเวลาเราเอาไปทำกับข้าวอะ เอาไปผัดอย่างเงี้ย จะได้จานเดียว ปีเนี้ยปุ้ยได้ผัดผักบุ้งประมาณสามครั้ง แล้วผัดช่วงหน้าหนาวเนี่ย อุ้ย มันอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม มันหวานดีค่ะ เห็นแต่มันขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้ ขนาดว่าปีนี้ตั้งใจปลูกผักให้ได้เยอะๆ นะ มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลย ปีหน้าเราต้องเตรียมพร้อมกว่านี้ เพราะจริงๆ ตั้งใจจะปลูกผักไทยแล้วก็จะเอาไปกินโชว์ ช่วงนี้ก็คงจะต้องกลับมาทำกินโชว์อีกคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง ช่องนี้ก็ไว้เม้าท์มอย <laughs> อีกช่องก็ไปหาอันสอนเฮ็ดกับข้าว อีกช่องก็จะไปลงแบบเรียวๆ นะคะ ปลูกผักเก็บผักซื่อๆ นี่แหละ คลิปสั้นๆ ว่าซั่น นี่พยายามปลูกผักให้ได้หลากหลายอยู่ค่ะ ผักหน้าหนาว รู้สึกดีใจนะคะ พอเราเริ่มกลับมาทำคลิปก็เห็น FC เก่าๆ เราหลายคนเลยนะคะ <laughs> มาคอมเมนต์ให้ มากดไลค์นะคะ บางคลิปก็คอมเมนต์ให้ ขอบคุณที่ยังรักและก็ชื่นชมให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ปุ้ยหวังว่าทุกคนก็คงจะสบายดีนะคะ หลายคนก็ถามปุ้ยว่าสบายดีไหม ปุ้ยนะก็สบายดีค่ะ เฮ็ดคลิปบ่ดังบ่เป็นหยัง ให้แต่มีคลิปออกมาซุมื้อซุมื้อให้ FC ที่ชื่นชอบเฮาเบิ่งนะคะ ก็พอให้แต่มันได้ต่อเนื่องเนาะพี่น้อง อันนี้ปุ้ยบอกว่าเดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิป เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปต่อเนื่อง เฮ็ดได้มื้อสองมื้อหายไปอีกแล้ว <laughs> จริงๆ แล้วไม่อะไรหรอกค่ะพี่น้อง คือแบบว่างานที่บ้านนี่แหละมันเยอะ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ไปหั้นไปนี่ มันก็บ่ค่อยมีเวลาว่างซั้นแหล้ว เอาง่ายๆ ที่เราไม่มีคลิปนะคะ ลงทุกวันอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังขยันไม่พอ <laughs> ปุ้ยยังขยันบ่พอพี่น้อง มันต้องตื่นให้ได้แต่เช้ากว่านี้ แล้วมันถึงจะทำอะไรได้หลายอย่าง พอวันหยุดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะ วันอาทิตย์นี่ก็มีนัดกินข้าวอีกแล้ว บ่ว่างแต่ละอาทิตย์ เดี๋ยวจะจัดหมูกระทะก่อนผักบุ้งหมดสักรอบเดียวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาทำคลิปไปเก็บผักบุ้งล็อตสุดท้ายแล้วก็มาเฮ็ดหมูกระทะกิน บอกเลยว่านานๆ ทำกินทีหมูกระทะนี่เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราทำกินทีนึงเนาะ โอ้โห เก็บผักมาก็เยอะ เครื่องต่างๆ ก็เยอะ คือมันกินทีเดียวมันไม่หมดไง ต้องกินประมาณซ้ำประมาณ 2 ถึง 4 รอบ ทุกครั้งอะ กินไม่ต่ำกว่าสี่รอบทุกครั้งเลย ทำกินทีนึงคืออิ่มแป้เลย ไม่นึกอยากอีกเลย เนี่ยเวลาเราทำนั่นทำนี่ ก็เม้าท์มอยไปคุยไปแล้วก็เด็ดผักบุ้งไป มันก็เพลิน ทำให้เราแบบไม่ง่วงนอนด้วย <laughs> ทำให้เรามีความขยัน <laughs> นี่ถ้าเราไม่อัดคลิปนะ ไปนอนแล้ว บ่แล้วเวียกง่าย ถ้าอัดคลิปปั๊บ ใบขนาด ที่ต้องมานั่งเด็ดนี่ก็คือแบบนี้เห็นไหม มันจะมีใบแบบนี้ แบบมันพอโดนความเย็นน่ะ ใบเหลืองใบอะไร เราก็เด็ดออก แล้วเวลาเราตัดมาเนาะ หญ้ามันก็มีด้วย มันก็เหมือนมาเลือกหญ้าออกนี่แหละท่านผู้ชม โอเคนะคะ วันนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ สำหรับ FC ใหม่นะคะ ถ้าจะมีใครหลงเข้ามา คิดฮอดทุกคนคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง อย่าลืมคอมเมนต์ให้ปุ้ยนำเด้อนะคะ มารายงานตัวกันแน่นะคะ จะดูซิมีใครคิดฮอดเราบ้าง ว่าซั่นแล้ว วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ